ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนนะครับผมวันนี้ครับมาพอกันกับผมอีกแล้วนะครับผมจ่องบ่าวฟลุ๊ค'อีสาน Channel นะครับเนาะ มีแนวเฮ็ดอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> ว่าแต่ผมเปิดคลิปเนาะครับเนาะ กำลังสิทำการครับผม เดี๋ยวผมขอกลับกล่องแป๊บนึงครับผม ตีเผิงครับพี่น้อง ห้างอยู่เทิงพุ่นละครับห้างบ่ค่อยใหญ่หรอกครับ เดี๋ยวผมกลับกล่องให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง ห้างเผิงครับผมห้างบ่ค่อยใหญ่ครับผม แต่ว่าเห็นไว้ก็2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวสิลองจัดเบิ่งเนาะครับเนาะว่าช่วงนี้มันสิมีน้ำหวานหรือบ่นะครับผมไป ติดตามกันเลยครับผม
อีกบ่
ติดดี
อีกแล้วบ่
ติดบ่ บ่มี บ่มี โอเคครับพี่น้อง ผมก็กลับลงมาเรียบร้อยนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องก็เตียวเนาะครับผม ขึ้นไปเบิ่งยังบ่ทันมีหยังเนาะครับ มันเพิ่งถอดลูกชุดแรกเนาะครับเนาะ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็สิขอนำเสนอสั้นๆเพียงเท่านี้แหละครับผม ครับผมก็ฝาก FC สู่ผู้สู่คนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ